เดอะแป๊ะสุนมาแล้วจ้ากับเมนูในวันนี้ที่เป็นได้ทั้งเป็นเมนูทานเล่นและเมนูทานจริงๆเลยกับเมนูลูกชิ้นเผือก แต่ก่อนจะดูบอกก่อนนะเมนูนี้ร้านแป๊ะสุนไม่มีขายนะครับทำให้ดูเฉยๆร้านแป๊ะสุนอยู่ชลบุรีมาไม่ถูกก็ search Google Map นะครับแต่ถ้าใครไม่มีเวลามาอยากจะทานบะหมี่ก็คลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยเอาละไม่ต้องเสียเวลาวัตถุดิบผมก็ขึ้นให้ดูแล้วเพราะฉะนั้นเรามาลงมือทำกันเลยมันเป็นเมนูที่ง่ายแสนง่ายง่ายง่าย
ง่ายอีกแล้วเนี่ยง่ายเป็น4 5 6คลิปแล้วเนี่ย
เอ้ยง่ายจนอายนะหาว่าเราแบบ
ควรอายอ่ะ
มันเหมือนเรามักง่ายเปล่าแต่ไม่ใช่คุณผู้ชมมันง่ายแต่มันต้องกินได้ด้วยนะใช่ไหม
เอากินไม่ได้ทำไมอ่ะ
มันง่ายไงเพราะว่าชีวิตประจำวันเวลามันค่อนข้างจะมีจำกัดเพราะนั้นเราทำเมนูอะไรที่มันง่ายๆทำบ่อยๆเปลี่ยนไปหลากหลายไงเพราะอยู่บ้านชีวิตประจำวันผมก็เป็นแบบเนี้ยทำไอ้นู่นทำไอ้นี่แต่อย่ายุ่งยากเกินไปยุ่งยากแล้วมันเบื่อมันเตรียมตัวมันเบื่อเอานะไม่ต้องพูดมากวันนี้เราทำกับเมนูลูกชิ้นเผือกทำง่ายแล้วก็ที่สำคัญนะกินก็ได้แล้วก็กินเล่นก็ได้กินจริงก็ได้นะอันดับแรกเผือกตรงนี้นะครับเราเอามาหั่นเป็นเส้นนะหั่นเป็นฝอยๆแบบนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมหั่นไว้แล้วไม่งั้นมันจะมาเสียเวลามาดูผมหั่นฝอยเนี่ยหั่นเป็นฝอยๆเส้นๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยแต่กับหมู250 กรัมกับเผือกตรงนี้ก็น่าจะประมาณเข้ากันได้อยู่เอาละไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรานำหมูตรงนี้ใส่ลงไปได้เลยบับเข้าไปเห็นไหมคุณผู้ชมวันนี้มีใส่ถุงมือนะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องปั้นหมูเอาละต้นหอมตรงนี้ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยใส่ลงไปได้เลย เกลือตรงนี้เอ๊ะไม่หมดไม่หมดไม่หมด เกลือตรงนี้ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับจริงๆแล้วหมูกับเผือกมันจะมีความหวานหอมอยู่แล้วนะเราก็ใส่เกลือลงไปเพิ่มความเค็มสักเล็กน้อยและที่สำคัญก็คือนี่เลยแป้งทอดกรอบตรงนี้100 กรัมใส่ไปให้หมดเลยอ้าวแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ พอไว้ตรงนี้นิดนึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกินได้เลยไหมง่ายๆไง
เอาเลยเดี๋ยวเอาเลย
อันนี้กินไม่ได้อันนี้คุณผู้ชมเราใส่น้ำเข้าไปลงไปเล็กน้อยนะครับนี่เพื่อให้แป้งทอดกรอบนั้นเขาจะมีน้ำมาเป็นตัวละลายนะแล้วเราก็ทำการ ขยี้ขยำเขาเลยเห็นไหมวันนี้เลยต้องใส่ถุงมือนะครับนี่เลยคลุกเขาให้ทั่วนะครับ แบบนี้โอ้เล็กไปไหมเนี่ยที่จริงน่าใช้กระมังใบใหญ่ๆเนาะนี่เลยเอาใส่กระมังดีกว่านี่ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน นี่ วันนี้ผมไปล้างถุงมือมาแล้วแล้วก็ให้มือเปียกน้ำสักเล็กให้ถุงมือ <laughs> ไม่ใช่ให้มือให้ถุงมือเปียกน้ำสักเล็กน้อยนะคุณผู้ชมแล้วเราก็ทำการปั้นเขานะครับ ลูกไม่ต้องใหญ่มากนะพอประมาณนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสุกยากนะครับนี่เลยมือเปียกๆเนาะนิดนึงนี่แล้วเราก็ปั้นกลมๆแบบนี้นะครับแบบนี้แล้วเราก็วางไว้นี่แบบนี้นะครับนี่ อย่าใหญ่มากเห็นไหมเบาๆมือนะครับ ง่ายไหม เดี๋ยวก็หาว่าเราเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวพอยุ่งยากไปก็ว่าอีกว่าเมนูนี้มันทำยากยุ่งยากไม่อยากจะทำซื้อกินดีกว่าเนี่ยเห็นไหมเลยพยายามสรรหาเมนูที่มันง่ายๆนะครับเดี๋ยวปั้นเสร็จแล้วเรามาดูผลงานกันนะครับขอเวลาปั้นหน่อยขอเวลาปั้นนิดนึงคุณผู้ชมครับ ผมปั้นเสร็จแล้วน้ำมันก็ร้อนพอดีเห็นไหมมันเป็นเวลาที่พอดีพอดีพอน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราเลือกใช้ไฟกลางๆไปค่อนข้างเบาพอนะเพราะว่าเรามันเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมเราอยากจะให้มันสุกไปถึงข้างในนะครับอันดับแรกเราลองก่อนนะเราลองก่อน ปั๊บโอเคได้อยู่ได้อยู่เอาแล้วมือชุบน้ำเล็กน้อยนะครับเราใส่ห่างๆกันนะว้า
โอ้ ยโอ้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 ย
ใส่ห่างๆกันใส่ห่างๆกันนะครับนี่เขาจะได้ไม่ติดกันนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปคนเขานะ อย่าเพิ่งไปคนเขานะครับ เราอย่าเพิ่งคนเขานะครับคือเขาให้เขาเซตตัวก่อนไงเขาเป็นทรงก่อนเพราะว่าให้เขากรอบนอกก่อนนะครับแล้วเราถึงค่อยพลิกเขาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแหลกนะครับแล้วก็พยายามใส่ให้มันห่างๆกันนะครับดูไฟอย่าให้มันร้อนเกินไปเพราะว่าความร้อนร้อนเกินไปมันจะทำให้ผิวนอกเขาเกรียมเกินไปนะครับเริ่มเห็นเขาเหลืองๆนะครับเราก็ทำการพลิกเขาได้นะครับ ช่วยพลิกไงช่วยพลิกเอากระชอนมาช่วยด้วยโอ้คุณผู้ชมโอ้โหเฮ้ย สวยอ่ะเห็นไหมเอาด้านเหลืองขึ้นมา น่ากินจังเลยเมนูนี้นะครับจะทานเป็นทานเล่นก็ได้ระหว่างมื้อหรือก่อนอาหารนะครับเราทานลูกชิ้นเผือกนี้ก่อนจะจิ้มกับซอสมะเขือก็ได้นะครับหรือน้ำจิ้มไก่ก็ได้หรือจะจิ้มกับ น้ำสลัดก็ได้นะแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ถ้าเราอยากให้เขาเกรียมเราก็ เติมไฟเขาสักนิดนึงนะครับเมนูเนี้ย มันก็จะง่ายๆนะครับแต่ใช้เวลาในการทอดสักเล็กน้อยแต่ขั้นตอนในการเตรียมมันก็จะง่ายๆนะครับอุ้ยเอาละครับคุณผู้ชมชุดแรกเหลืองได้ที่แล้วจะรออะไรละจ๊ะก็ช้อนเขาขึ้นมาเลยสิครับนี่คุณผู้ชมโอ้โห เหมือนหอยจ้อมกันนะ เนี่ยโอ้โหกรอบกรุบกรับกรุบกรับเลยสะเด็ดน้ำมันเขานะครับนี่สะเด็ดน้ำมันเขา ปึ๊บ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 แล้วเราก็มาใส่ลงในกระดาษซับมัน โอ้โหเป็นไง สีสันเอาละคุณผู้ชมเหลืออีกครึ่งทางนะครับเราก็ทำการหย่อนเขาลงไป นี่มือแตะน้ำนะเล็กน้อยนะครับจะได้ไม่ติด โอเค เรียบร้อยแล้ว เอาละทีนี้ก็รอเวลานะครับเราใส่เข้าไปเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาให้เขาเซตตัวสักพักหนึ่งก่อนให้เขาเซตตัวนะครับแล้วเราก็ทำการที่จะ พลิกด้านเขาได้เขาจะได้เกรียมกรอบทั่วๆเหมือนอย่างเช่นชุดนี้เอาละครับคุณผู้ชมชุดที่2ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเราอย่าเพิ่งดับไฟนะเพราะถ้าดับไฟเขาจะเสียความร้อนนะครับมันก็จะกลายเป็นอมน้ำมันนะครับนี่เรายังเปิดไฟอยู่นะเราก็ช้อนขึ้นมานะครับแล้วเราก็ถึงดับไฟแล้วเราก็สะบัดน้ำมันเขานะครับ เอาละแล้วเราก็มาทำการ ซับน้ำมันเขานะครับอันนี้เขี่ยชุดนั้นออกไปก่อน เอาละ เอาละถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันได้เวลากินแล้ว หน้าตาดีนะเนี่ย อาหารนะไม่ใช่ผมเฮ้ยเอาละคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วกับลูกชิ้นเผือกอาหารที่ทานเล่นก็ได้ทานจริงก็ได้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นไงความ create ของคนเรา10ปากว่าไม่ถ้าตาเห็น10ตาเห็นต้องลงมือชิมอันนี้ทำเองกินเองเลยนะไม่มีนักแสดงแทนขออนุญาตใช้มือนะครับนี่ อันดับแรกนะเราต้องมาบิให้ดูข้างในกันก่อนว่ามันเป็นยังไงนี่บีออกมาโอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่สุกเหรอ
สุกสิกรอบนอกนุ่มในเฮ้ยเฮ้ยว่ามันสุกไงเอาแล้วต้องลองชิมลองชิมคุณผู้ชม
เอาแต่เฮ้ยทำไมเนี่ย
นี่นะจะเอาแบบว่าจะมีซอสมาราดก็ได้นะก็อีกแบบหนึ่งนะแล้วแต่ความ create ของแต่ละบ้านเลยนะครับหรือจะจิ้มก็ได้แต่นี่ดู ดูดู เผือกนี่กรอบๆเลยเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ หมูก็นุ่มนะครับ รสชาติมันก็จะ จืดๆหน่อยนะคุณผู้ชมจะมีเค็มเล็กๆเองนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ปรุงไงมันก็เหมาะสำหรับว่ากินเล่นได้หรือว่าจะจิ้มซอสก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยอีกครึ่งจะเหลือไว้ทำไม ถือว่าเป็นอาหารที่เดี๋ยวที่ผมบอกเลยกินจริงก็ได้กินเล่นก็ดีนะครับเอาละถ้าอย่างนั้นวันนี้เรากินจริงเลยดีกว่าข้าวสวยต้องมาแล้วเพราะฉะนั้นก็อายุวันโนสุขขังพลังลาแล้วจ้า